สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ รถรุ่นเล็ก ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ รถพื้นฐานก็คือเดิมๆทั้งหมดนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด สีเครื่องสีอะไร สีตัวเดิมนะครับ สีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยน ยางหน้าเป็นยางเดิมนะครับ ยางหลังยางเดิม รถใช้งาน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บสีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกสติกเกอร์อะไรต่างๆก็ ยังอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายพวกไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ ท้ายก็สีเดิมๆ สีล้อหลังยังไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับ ยางก็ยังสวยทั้งสี่เส้นนะครับ คันนี้ก็ซื้อไปก็คือใช้งานได้เลย ระบบ ควบคุมคันเกียร์ไฮดรอลิกอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ พวกนี้คือ ของเดิมทั้งหมดนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิม ด้านนี้สีล้อหน้าก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อันนี้เขาเจ้าของเดิมเขาทำเป็นกรองอากาศ แบบแห้งนะครับ โดยทั่วไปก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ รถ ใช้งานไม่หนัก พื้นฐานเดิมนะครับ ไม่ได้มีซ่อมเครื่อง ไม่ได้มีซ่อมเกียร์อะไรทั้งนั้นนะครับ รถก็ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ เก้าเกียร์เดินหน้า สามเกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ น้ำหนักคลัตช์ น้ำหนักเบรกก็ปกตินะครับ คันนี้มีอุปกรณ์หลังเป็นโรตารี่นะครับ แปดสิบ เซนตาช้างนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถก็มีเล่มทะเบียนนะครับ จะไปใช้ใน เข้าร่องอ้อยหรือว่า ใช้ตัดหญ้าในสวน ทุเรียนสวนผลไม้ก็ได้นะครับ ตัดหญ้าก็มีของใหม่ของ แอล ซี เอส ถ้าสนใจนะครับ โทรติดต่อได้เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ